จ้า
พูดเลยค่ะ แนะนำเลย
ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ มาศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานอยู่ตรงนี้แหละค่ะ จุดนี้แหละค่ะจุดที่ประสบอุบัติเหตุจ้ะ
อืม ตรงนี้ใช่ไหมคะ
จ้ะ จ้ะตรงนี้ตรงนี้แม่ฮันนี่ศรีอีสานกับสาครสงรักจ้ะใกล้ๆเลยล่ะค่ะอยู่ตรงนี้
อ่า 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 ใกล้ๆ ใช่
จ้ะแล้ววันนี้แม่ฮันนี่เพิ่งก็มาเข้าฝันยายมอนเนาะ
อ่า
ตั้งแต่ตั้งแต่ต้นแต่เข้า เข้าฝันยายมอนว่าลูกจะมาขออยู่ตรงนี้
อ่า อ่า
แต่ก่อนก็เป็นทุ่งนายายหมอนข้างหลัง
อ๋อ
และที่นี่ยายหมอนก็ยังเพิ่นเป็นที่นาเพิ่นก็เลยมอบดินข้างหลังให้เขาก็ปลูกศาลเป็นศาลศาลก็ใหญ่อยู่จ้ะเป็นศาลไม้
จ้า อ่า
จ้ะเพิ่นก็คนบ้านสำโรงเนี่ยแหละค่ะเพิ่นปลูกปั้นขึ้นมาเป็นศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสาน
อ่า โอ้จ้าจ้า
จ้ะตะกี้คนก็ถูกเลขทุกงวดทุกงวด
เลอ
ถูกเยอะแต่รอไทยกับอาจารย์สลาวรุษเพิ่นก็เอาหมอลำหนังมาฉายด้านนู้นแหละค่ะ
โอ้ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นนะคะจ้ะมันหันหน้ามาหาแม่ฮันนี่จ้ะตั้งสมัยแต่ก่อน
จ้ะ จ้า
คนมาหลายหลายจ้ะแต่ทุกมื้อนี้กะคนก็หลายคือเก่าจ้ะ
แล้วใครมาอีกนอกจาก แล้วมีดารามาไหม
มาค่ะมาตลอดพี่ไทยพี่บินพี่อะไรก็มาพี่มดดำอะไรก็มานักร้องเมื่อวานนี่กะไอหมอลำซานเล่าบันเทิงศิลป์เพิ่นก็มานี่แหละค่ะ
มีใคร บ่
ค่ะเพิ่นมีงานตลอดเพิ่นมาขอกับแม่ฮันนี่ได้สองร้อยกว่างานทุกปี
โอ้ โอ
ซานเล่าบันเทิงศิลป์
้ จ้ะ
เมื่อคืนเพิ่นก็มาแสดงศรีสะเกษมื้อนี้เพิ่นก็ไปเมื่อคืนเพิ่นไปสารคาม วันนี้ไปกาฬสินธุ์
อืม
คืนต่อไปก็ไปไอ้นครพนมเดี๋ยวกันสุวรรณมาศรีสะเกษวันที่ยี่สิบหกมั้งได้ยินเพิ่นว่า
บ่
จ้ามีงานตลอด
โอ้เพิ่นได้โชค
จ้าได้ได้การงาน
แล้วใครได้อีกนอกจากฟานเหลาแล้วมีสาวน้อยไหม
มีกะ สาวน้อยแล้วก็มี
อ่าสาวน้อยนั่นใครมาเอาเล่าให้ฟัง
แล้วก็มีบอสโจเพิ่นก็มาจ้า
บอสโจ ใครอีกใครอีกนอกจาก
แล้วก็มี
น้องอะไร น้องที่มาร้องเพลงชื่อน้องอะไรอุ๋งอะไร
อุ๋งอิง
อ่า น้องอุ๋งอิงปีนั้น
จ้าแล้วก็
ปีนั้นมันออกกลับกันเนาะ
จ้ากลับกัน
โอ้คนถูกไหม
ถูกเยอะอยู่ค่ะ
คนถูกเยอะทำให้คนรู้จักแม่นี่เลย
ค่ะใช่ใช่ก็ดังมาตั้งแต่บอสโจมาบุกเบิกให้ก็ดัง
อ่า เพราะว่าแม่หน่อยแกขอพรเนาะ
จ้าใช่
แล้วแกก็มาแก้บน
ค่ะใช่
อืม
และนี่พี่นกพงศกรก็มาวงนกพงศกรก็มาน้องอาอายเพิ่นก็มาร้องเพลงตรงนี้นะ
บ่ โอ้น้องอายก็มา
จ้ามามามาน้องอาอายมาสองครั้งแล้วจ้ามาศาลแม่ฮันนี่
เออ จ้ะ
มาร้องเพลง
เดี๋ยวนี้น้องอุ๋งอิงก็ทำไมแล้ว
คะ
น้องอุ๋งอิงก็ดังแล้ว วันที่หนึ่งก็ขึ้นบ้านหอฝันแล้ว
ค่ะดังแล้ว จ้า
เออ
ค่ะ
วันที่วันที่สามสิบเอ็ดก็จะมีคนมาขอละ
จ้า
หมอลำสาวน้อยน่ะเข้ามาบ่อย
จ้า
เขาผ่านไปผ่านมาเขาก็มาขอพรเนาะ
จ้าใช่
เพราะว่าครูไปดูในคลิป
ค่ะ
ในคลิปเพิ่นถ่าย
จ้าใช่
อืม นี่ก็แม่แม่อะไรนะคะ
แม่น้อมจ้า
แม่น้อมที่อยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วแม่น้อม
จ้าใช่ที่อยู่ตรงนี้มาตั้งแต่ตั้งแต่บุกเบิก
อ๋อแม่บุญน้อมเหมือนมาดอืมเออที่อยู่ที่นี่มาเป็นเวลา
จ้าเหมือนมากจ้ะ ค่ะ ก็หนูจะได้เกือบเจ็ดแปดเก้าปีนี่แหละค่ะมาแล้วนะ
ตั้งแต่ ท่านเสียสามห้า
สามห้า
แม่ครูเสียสามเจ็ด
แต่
ตอนนี้น่ะครูทำบุญให้แม่ครูสามสิบปี แปลว่าสามสิบสองปีแม่ฮันนี่เสีย
ค่ะสามสิบสอง
อ่า
สามสอง
แล้วแล้ววันวันเกิดท่านเมื่อวันที่เท่าไหร่ที่ผ่านมา
วันเกิดท่านก็คือวันเกิดยี่สิบสองตุลาคมหนูก็จัดทุกปี
อ่าทีนี้วันที่เสียชีวิตวันที่เท่าไหร่เนาะ
วันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ค่ะ
วันที่ยี่สิบหกก็ปีหน้า
ค่ะหนูจัดทุกปีพระเก้ารูป
อ่า โอ้ บ้า
หนูถือว่าให้ให้ทานกับคนทุกคนคนที่เสียชีวิตตรงนี้
โอ้จ้ะ
ที่เพื่อนแบบไร้ญาติหรือไม่ได้เรียกหาเพื่อนนะคะหนูจัดทุก้ปีนะ
โอ โอ
พระเก้ารูปจัดทุกปี
้ วันที่ยี่สิบหกกุมภา
ยี่สิบหกกุมภาพันธ์
เพราะว่าคืนนั้นเพิ่นจะไปแสดงอยู่ที่อำเภออุทุมพรพิสัย
จ้ะอุทธรณ์
แต่เพิ่นมาเสียชีวิตก่อน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นไปเอากระเป๋าที่โรงแรม
แล้วกระเป๋า
คืนนั้นเพิ่นวันที่ยี่สิบห้าเพิ่นแสดงอยู่ที่ปางกู่
จ้ะ
วันที่ยี่สิบหกอยู่อุทุมพรว่าจะรอดูนะ
จ้า
ไอไอเพลงอะไรน้ำตาหล่นบนที่นอนชอบ
จ้ะน้ำตาลุงพนอมขอแล้วบ่แต่งก็สิ้นหวังที่กาฬสินธุ์จ้ะ
เออ ขอ มีเพลงมีกี่เพลงนะทั้งหมด
ก็มีเยอะอยู่ค่ะ
อ๋อ
มีสิ้นหวังที่กา
แต่เพลงดังที่สุดคือเพลงอะไร
เพลงน้ำตาลงบนขอบเตียงแล้วก็
อ่าน้ำตาหล่นบนขอบเตียง
จ้ะแล้วก็ขอร้อยบ่แต่ง
ขอแล้วบ่แต่ง
ค่ะสิ้นหวังที่กาฬสินธุ์
โอ้ยแม่อันนี้ถ้าแม่นบอกผิดไปขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ
จ้ะ ใช่
ต้องขอขออภัยเด้อขนลุก
จ้ะ
นะคะ ขอลุกขนลุกเพราะว่ารักแม่ฮันนี่เป็นทุนเดิมตั้งแต่แม่ฮันนี่ยังมีชีวิตอยู่เนาะ
อ่า ใช่ใช่
เราก็ชอบร้องเพลง
ค่ะ
สมัยก่อนนี่ร้องได้ แต่เดี๋ยวนี้เสียงไม่ให้แล้ว
โอ้
อายุมากแล้วทายซิว่าอายุเท่าไหร่
เดี๋ยวหนูขอทายนะ
อ้าวถ้าหนูเท่าไหร่เอาหนูเท่าไหร่ตอนนี้
หนูตอนนี้หนูห้าสิบห้าจ้ะ
อ้าวบวกเข้าไปอีกสิบเอ็ดปี
บวกเข้าไปสิบปีห้าสิบห้าห้าสิบห้า
บวกเข้าไปสิบเอ็ดปี
เก้า
จะเต็มแล้วค่ะ หกสิบ
สองสามหก
หกสิบหก
หกสิบหกโอ้เลขเลขสวยนะถ้า
ปีหน้า แล้วก็ปีหน้านี่เนี่ยจะถึงวันเกิดวันที่ยี่สิบเก้ามกรา
บอก
จ้ะ
อ๋อ
ก็เลยตามสองเก้า
ค่ะสองเก้าอ๋อสวยนะ
จ้ะเพราะว่าสองหกหกสองก็ใช่เพราะว่า เราเรามีหกสองตัวติดกัน
ใช่
อืมอืมแล้วน้องเขาจะตั้งศาลวันที่ยี่สิบหก น้องน้องอุ๋งอิงก็มีส่วนหนึ่งที่แม่ฮันนี่ท่านดูแลอยู่เนาะ
จ้า
อ่ะหมอลำทุกคณะแหละถ้ามาขอเพิ่นก็ช่วยเนาะ
ค่ะได้ได้ช่วยงานมีงานทุกคนงานงานจะงอกขึ้นตลอดคุณวะ
อืม ขนลุกเนาะ
จ้า
มันตอบไม่ได้
ค่ะมันตอบไม่ได้ความรู้สึกของเรา
มันตอบไม่ได้ แล้วก็ของแม่บุญบุญน้อมนี่ก็ตอบใครไม่ได้
จ้า
มันเป็นความสุขที่ทำให้เราไม่แก่
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
อืม
มันเป็นความสุขสุขในใจ
แล้วมันก็ภาคภูมิใจที่ได้อยู่ตรงจุดนี้
จ้าสุขในใจ
เราได้มีอยู่มีกิน
จ้า
เพราะว่าแม่ฮันนี่ ท่านให้พรทุกวัน
มีอยู่มีกินเราไม่ได้กินแค่คนเดียวอิ่มทุกคนลูกหลานแล้วก็เพื่อนบ้านถ้าเรามีเราถูกลอตเตอรี่เราก็ไปซื้อข้าวเหนียวข้าวเหนียวในสอบแล้วพันปีที่แล้วหนูซื้อ
ใช่ เออ อ่า อ่า
สี่สิบกระสอบหนูถูกรางวัลใหญ่ไง
อืม เลอ
ค่ะหนูก็ไปให้คนต่างตั้งไปบ้านละบ้านจะได้หนูอยากได้
ขอให้ได้อีกเด้อ ขอให้ได้อีกสาธุเนาะ
พอหนูจะไปทำทาน
เออ
ทำทานคนที่ไม่มีกินก็ยังมีเยอะ
ใช่
ซื้อน้ำมัน ซื้อยาสระผม ซื้อแฟบผงสบู่ เราจะได้นึกถึงเรา เหมือนพี่น่ะ นึกถึงเรานะ
ใช่ใช่เพื่อน
เพราะว่าเขาจะนึกถึงว่า เออ ได้ใช้น้ำมันของแม่คนนี้ ได้ใช้สบู่ของแม่คนนี้
อ่า
ได้ข้าวมานึ่ง
เช่นเดียวนี่นะเมื่อบุญกฐินรอบที่แล้วเนี่ยที่วัดเขาแก้ววนารามไปกับลูกสาวข้าวสองร้อยโล
จ้ะ อ๋อดีพี่
แล้วก็น้ำมันพืชแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็วุ้นเส้น
ค่ะ
แล้วก็แจกขนมต่างหากนะแต่ตัวนี้คนที่อยู่กับงานกฐินเสร็จเราจะให้คนนั้นเขาก็เดินเข้าแถวมาก็ให้พรอุ้ยสาธุนี่คือประทับใจทำมาสองปีสามปี
จ้ะ จ้ะ แสดงว่าพี่กับหนู สินใจตรงกันได้มาหากันจริง
จ้าจ้าเกิดวันไหนเกิดวันไหน
หนูเกิดวันพุธ
อ๋อนี่วันพฤหัสวันครูจ้า
บอกแม่ฮันนี่ก็เกิดวันพุธ
เหรอโอ้มีหน้าละบุญสมพันธ์กันเนาะโอ้
ค่ะเกิดวันพุธ พุธ
ทำให้ทุกคนมีงานทำ
จ้ะ
ทำให้มีร้านงอกเงยขึ้นมาเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
อนาคตรวย
รวย
เพราะว่าเรารู้จักกินจากใช้เนาะ
ใช่ใช่
แล้วก็ทำความดี
ค่ะ
ก็คือปัดกวาด
จ้ะ
ท่านมองเห็นเนาะ
ค่ะใช่
มองเห็นทุกวัน
ค่ะเราทำไปเถอะความดีบนฟ้าเขามองเห็นเรา
ใช่เทวดาประจำตัวเราท่านก็ชอบเนาะ
ใช่ใช่ใช่ เทวดาประจำตัวเรามี
เนี่ยอย่างอย่างมามาพูดนี่นะไม่ได้มีสตังค์นะแต่อยากจะมาไลฟ์มาทำคลิปให้คนเห็นให้คนอื่นได้เห็นว่าเนี่ยแม่ฮันนี่ศรีอีสานได้เลี้ยงคน
มีนะพี่รุ่นเก่ากับพี่กับหนูยังมีเยอะมีมีนะ
ใช่ใช่ใช่ ต้องมี
มีน้อยมีมาก
ขอให้คลิปนี้ปังๆกันแล้วกันแล้วก็ขอให้แม่บุญน้อมเหมือนมาดเนี่ย
จ้าใช่ ค่ะ ค่ะ
รวยแล้วก็ขอให้รวยอีกรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ
เงินกะไหลน่องท่องกะไหลมาเด้อคิดดีทำดี
จ้า จ้า
เราไม่อิจฉาใครเรามีจิตใจพลังบวกเรามีจิตใจที่ดีงามพลังจิตเราดีๆเราอธิษฐานได้
จ้าตลอด ค่ะได้ค่ะ
จ้ะ แล้วเราก็ปากเวลาเราพูดเราต้องคิดก่อนเนาะเพราะฉะนั้นความดีอยู่ที่ปากของเราด้วยนะคะเราพูดแต่พลังบวก
ค่ะ ค่ะ
มั่นใจนะคะคุณดีมั่นใจว่าแม่บุญน้อมเนี่ยขอเป็นแม่บุญน้อมเหมือนมาดเนี่ยที่อยู่ตรงนี้ดูแลแม่ศาลแม่ฮันนี่คนผ่านไปผ่านมาก็ได้กราบไหว้คนไหนไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่เนาะของแบบนี้มองไม่เห็นนะคะของแบบนี้มองไม่เห็นมองเห็นแล้วจะซาบซึ้งนะ
ค่ะ จ้า ใช่ใช่ ค่ะ
เราจะซาบซึ้งดีใจดีใจ
ค่ะเอาคำที่หลวงปู่สุลาเพิ่นบอกว่าคนเขาเว้าเฮาเฮาก็บอกว่าเขาว่ากระสร้างมันพอหลวงปู่สุลาเพิ่นให้คำลงท้ายว่าเขาว่าเราไม่เป็นไรหลวงปู่สุลาให้คำแนะนำบอกว่ากระสร้างมันพอ
อืม เออ
ใจเราน่ะ
ใจเราเป็นสุขก็พอเออเอาละค่ะ
จ้าใจเราเป็นสุข อ่า จ้ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลย
ค่ะขอให้มีคนกดติดตาม
ช่องภูรีวีระศรีสะเกษขอขอบคุณนางบุญน้อมเหมือนมาศที่มีส่วนหนึ่งได้สร้างศาลแห่งนี้นะคะ
เหมือนมากจ้ะ จ้า
รวบรวมเงินแล้วก็ทำความดีถูกรางวัลมาก็เอาซื้อข้าวสารซื้อน้ำมันไปแจกจ่ายผู้คนนี่แหละคือบุญกุศลทำด้วยใจนะคะยิ่งให้ยิ่งได้
ค่ะ ค่ะ จ้าใช่ค่ะ
ยิ่งคิดดีทำดีพูดดีสิ่งดีๆก็จะเกิดกับเราสาธุค่ะ
สาธุขอให้คนมีคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะคะ
ค่ะสาธุสาธุค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะเป็นหลักแสนหลักล้านขึ้นไปจ้ะขอให้รวยๆนะ
ค่ะขอบคุณ
จ้า